เสียงอะไรวะ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมในรายการ Truck Only Tuning and Dress Up นะครับร่วมสมัยกันนิดนึงครับกับสำหรับรถยุค 90 วันนี้ถึงคิวของ TFR ครับของน้องชินเครื่องยนต์ กับสเต็ป 600 กว่าแรงม้าเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องชินกันดีกว่า น้องชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเลยโหผมอยากมาถ่ายรถพี่นานแล้ว
ต้อนรับหน่อยเปล่าต้อนรับหน่อยเปล่า
ต้อนรับอะไร ไอ้ชินไอ้ชินไอ้เชนเชนเชน ไอ้ชิน ไอ้ชิน มึงไม่ต้องต้อนรับกู จอดเลยจอดเลยลงแล้ว เฮ้ยพี่ไม่เคยนั่งเลยอย่างงี้โมเดโน่เท่าไหร่นะ
610ครับ
610ครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเดี๋ยวจอดรถจอดรถจอดรถนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าไป เดี๋ยวมา2เกียร์ขอดูเครื่องหน่อยว่าชินวะ ก่อนที่เราจะคุยรายละเอียดมันหน้าตาเป็น common rail หมดงบไปเท่าไหร่
300,000ครับ
ทำจริง
จริงครับ
ถ้าไม่บอกรายละเอียดคงไม่มีใครเชื่อหรอกว่ามันจะเป็นงบประมาณมากมายขนาดนี้
ครับ ก็อย่างถ้าเราวางเครื่องเดิมมันก็150,000แล้วพี่ร้านนี้ผมเครื่อง3,100เครื่องซิ่งเลย
บอกรายละเอียดผมหน่อย
ข้อ3,100ครับ
ข้อ 3,100 การ
การ MIX
MIX
ลูก 75แล้วก็แคมพี่เอ
ลูก75 แคมมี่เอโทโบ
ครับแล้วก็ปั๊ม3โรเตอร์
ปั๊มถามจริง
ครับเนี่ย3โรเตอร์
โอ้ ใหม่ๆเลยเนี่ย3โรเตอร์
ครับของน้าพงศักดิ์
อะไรอีก
แล้วก็หัวฉีดต้นหัวฉีด 5F แล้วก็ปลายบอส901แท้
เก็บรายละเอียดเป็นเครื่องซิ่งทั้งตัว
ครับเต็มระบบแล้ว
โทโบ
08ป่าไพศาลเทอร์โบ
การรอรอบมาถ้าโบใหญ่ขนาดเนี้ย
รอบติด 2,000 ครับโบลูกนี้
เฮ้ยถือว่าติดเร็วนะ
ครับ
บูทเต็มที่พีคๆเลยเท่าไหร่พี่ชินอย่าบอกว่าที่ปั๊ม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 2เกียร์มาเมื่อกี้
70 เมื่อกี้50เองพี่
50เอง
ครับ
พอแล้ว คือเราใช้งานจริงๆคือมันก็70ไหม
ตอนนี้ผมลดแล้วครับลดเหลืออยู่50-60เองไหลๆก็60
คือบนท้องถนนบูทหนักๆอันตราย
อันตรายครับแรงม้ามันเยอะพี่ตัวนี้ขับเหมือนโบ3,000เลยพี่
ใช่ผมนั่งมาอารมณ์มันเฮ้ยมันขับ ขับดีเลยอ่ะงานท่อตรงอินเตอร์ก็คือมันเป็นงานอะไรงานไทเทหรอ
เป็นเลสครับ
เป็นเลสหรอเอ้ยผมมองใกล้ๆเหมือนไทเทด้านนะ
ครับ งาน handmade พี่
แล้วงี้มันจะสะสมความร้อนไหมพี่ชิน
ไม่นะพี่ผมก็ใช้มาตั้งนานแล้วอะไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่เมื่อกี้เราเพิ่งดับเครื่องจับเลยเฮ้ยมันก็ไม่ร้อนมากคือมันก็อุ่นๆอันนี้มันเป็นลมไอดีด้วย
อันนี้ ครับตากแดดด้วย
ตากแดดด้วย เอาเรื่องอยู่ ร้อนแดด
ร้อนแดดด้วยพี่
นะอินเตอร์ใช้กี่นิ้วครับ
3 นิ้วพี่
3 นิ้วแต่ปริมาณความยาว
24สูง 12 ครับ
24 สูง 12 เอาขนาดแค่นี้คือให้มันรับกับกระจังหน้าด้วย เครื่องยนต์จูนกันอยู่ที่รวมๆ600 ม้า
torque 1085
torque 1,085ไอแรง torque ของมันเนี่ยมันก็มหาศาลนะ
ครับ
มันพยศ
รถใช้งานพี่รถขี่เล่น คือรถอันนี้ของผมเดิมๆหมดเลยนะพี่ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นส่วนเบาเลยนะ
แต่ก็ไม่ได้มีการตัดล้อ
ใช่ไม่มีคาร์บอนด้วย ตัน5โบใหญ่เนี่ยมันผมว่ามันไม่เหมาะสำหรับยางบางอ่ะ
โดยส่วนตัวที่เรา test มาแล้วที่เราเล่นมาแล้วคือพอเวลาใส่ยางบางรู้สึกว่าล้อมันจัดเกิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เส้นวงล้อมันไม่ได้
ใช่ครับมันต้องเป็นยางนิ้วอ่ะพวกมิกกี้พวกฮูซิเออร์พวกนี้ครับ
ระบบส่งกำลังเป็นไงพี่ระดับ600กว่าม้าเราใช้ระบบส่งกำลังเป็นไง
เกียร์ผมใช้เป็นเกียร์ Vigo OS ครับตอนแรกจริงๆอะผมเป็นเกียร์ไททันพัท เกียร์ไททันลูกใหญ่
เล่นแปลกนะเล่นแปลกนะ
ใช่ครับก็ใส่มาประมาณ 3-4 ปีแล้วพี่ก็เพิ่งจะมาแตกตอนเครื่องคอม พอเกียร์ไททันพัทแตกปุ๊บผมก็เอาไส้ Vigo OS ยัดเข้าไปเพราะว่าเสื้อเกียร์เหมือนกัน
โวยวายอะไรโวยวายอะไรเอานี่ไปยางสกายเลส315 35 18หายลื่นแน่นอน
นี้นะครับผมพาเพื่อนๆมายังเพชรบุรีครับผมมากันที่789กาลาดของทางพี่เต้ยนะครับวันนี้ผมได้นัดกับทางพี่จุกมาผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์ไม่เหมือนใครเครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นในตระกูลของอีซูซุคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมไม่ไปซื้อ All New
สวัสดีครับผมจุกกระบะซิ่งครับเพชรบุรี
รถพี่จุกเป็น New Shape
ครับผม
แต่เครื่องเป็น
D-Max
D-Max ตั้งแต่ที่ผมรู้จักพี่จุกมา เดิมทีพี่จุกก็เล่นเชฟ
เคปตาหวัน
ตะหวานทำไมถึงต้องมาวางเครื่อง
มันน่าจะเป็นเพราะว่าติดใจระบบเก่ามากกว่าครับก็คือเคยเล่นเชฟตาหวันเราสเปคนั้น เราพอใจอ่ะเรา มันก็สะใจพอใจอ่ะ พอถามว่าพอเครื่องตัวนี้มาถ้าถามว่าเราเอาชัวร์จริงๆมันจริงมัน ไม่ค่อยได้ไม่เหมือนเครื่อง D-Max ยังไงเครื่อง D-Max มันก็มันกว่านะไอ้เรื่องแก้ไฟโชว์มันไม่ค่อยหาไม่ค่อยได้
นี่เลยก็เลยต้องมาวางเครื่องเป็น D-Max
ใช่ ก็ทำเครื่องซิ่ง หลายรอบแล้ว
นะ รถพี่จุกคือจะเป็นโทโบใหญ่ทั้งหมดเลย บุคคลคนนี้เขาจะไม่รู้จักโบเล็กๆด้วยเหตุผลใดถึงใช้โบใหญ่ตลอด
มันเป็นเพราะเสียง อย่างเราชอบเสียงวีดเสียงอะไรเงี้ยมันดึงดีกว่า คือโบเล็กมันก็ต้นจัดจริงอะไรจริงแต่จริงๆหลังถนนจริงๆถ้าพูดจริงๆคือโบใหญ่มันได้ยาวกว่า
พอรถใช้งานชีวิตประจำวันด้วย
ใช่ใช่
โดยส่วนตัวแล้วใช้ความเร็วสูงไหมพี่จุกอะส่วนตัวขับรถอะ
ปกติเลยขับเต็มที่ไม่เกิน100
เอ้า
จริงๆแล้ว
แล้วทำไมมัน
ทำไปแค่ชอบ
เครื่องยนต์ที่พี่จุกบอกว่าเป็นเครื่องซิ่งทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ฝาสูบซิ่ง ลูกก้านข้อ ลูกก็ตามสูตรตังอูหมดเลยครับ
ทำที่ไหนเอ่ย
ช่างกุ๊กหัวโพ
เครื่องยนต์ตอนนี้ 2,500 หรือ 3,000
มัน 3,000 ซิ่งนะครับ
3,000 ซิ่งแล้ว
ทำเครื่องซิ่งตั้งแต่ก่อนยกลงรถแล้ว
หลายๆคนที่ใช้ New Shape อยู่ก็อาจจะสงสัยเหมือนกันถ้ามันมีทิศทางการวางหรือว่าอะไรพี่จุกระบบไฟวุ่นวายไหมครับสำหรับในการ เอาเครื่องในตระกูล Isuzu เข้ามาลงในตระกูล New Shape
ถ้าสมัยนั้นดูมันวุ่นวายแต่ณตอนนี้ มีหลายที่หลายอู่ที่เขาสามารถ ตัดจบได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นก็คือว่า วายสองรอบสองที่สามที่มันก็ หาที่จบยาก
พี่จุกแล้วก็ อนาคตมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะขึ้นเทอร์โบคู่ไหมเพราะว่ายุคนี้ก็คือกระแสเทอร์โบคู่มันก็มานะ และใช้งานได้ชีวิตประจำวันจริงนะ
ก็ถามว่าเคยคิดไหมบอกกับเมียหลายรอบแล้วว่าคิดเคยคิดอยู่แต่ว่า กลัวมัน ไม่ทนในการสร้างเขาไอเสีย เพราะว่าเขาไอเสียถ้าเวลามันรับน้ำหนักเทอร์โบ2ลูกมันจะหนักเข้าไปอีกถ้าเราถามว่าถ้าเป็นผมทำผมก็ทำใหญ่2ลูก
ทำใหญ่ยำทำใหญ่สองลูกเลย
ใช่
ไม่เอาลูกเล็กเลย
คือไม่คิดจะเอาเล็กอยู่แล้วก็คือใหญ่ก็คือใหญ่2ลูก ก็คือทีเนี้ย น้ำหนักของเทอร์โบมันจะหนักมากขึ้นจะทำให้พวก header รับไม่ได้ ก็คิดอยู่ แล้วก็มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งคืออยากใส่โบเรือลูกเดียวมองแนวทางอยู่กำลังดูว่าลูกแบบนี้มันจะแปลงโครงหลังได้แค่ไหนอะไรยังไง
นี่เลยก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่ มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่จะวางเครื่องในส่วนของทาง New Shape นะครับผมบอกว่า New Shape จะแปลงเป็น ตระกูล Isuzu หลายๆอย่างทั้งหมดทั้งปวงรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะมีก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ศึกษานิดนึงเนาะ สวัสดีครับพี่มาร์ท
ครับสวัสดีครับผมมาร์คครับเจ้าของไททันคันนี้ครับ
โอ้โห ผมติดตามรถคันนี้
<laughs>
ล่าสุดเลยผมเห็นรถคันนี้ไปปรากฏอยู่ที่งานมิซู
มิซูหุยหวดครับ
ใช่ครับ ผมชอบมากเลยผมเห็นรถแล้วก็ดีไซน์การแต่งคันนี้โปรเจกต์แสนยาวนานเลย ระยะเวลาเท่าไหร่นะ
จอดมา3 ปีกว่าครับกว่าจะได้เอากลับมา
อุ้ย ดูทางเครื่องยนต์กันดีกว่าว่ามีการ ปรับแต่งอะไรบ้าง เครื่องยนต์ใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่าจะได้สไตล์นี้พี่มาร์ท
นานครับเพราะว่า เหมือนกับช่างค่อนข้างคิวทองนะครับ
คิวทอง
ใช่จะต้องรอนิดนึงครับ
อย่างที่บอกครั้งต้นเลยพี่มาร์ทบอกว่า แต่ละอย่างคือเราต้องรอคิว
ครับ
เราจะ เลือกของจุดเด่นๆแต่ละร้านแต่ละอู่เข้ามาอยู่ในรถคันนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ก็ เทอร์โบครับ TF08 ครับ ปากงอครับ นะฮะแล้วก็
โอ๊ตปากงอด้วย
อือฮึครับมันจะดูใหญ่ครับ
มันจะดูแลใหญ่ครับต้องมีการไล่โครงหลังหรือว่าไล่ใบหน้าไงบ้างไหมครับ
อันนี้ผมให้พี่ตู่จัดการครับตรงนี้
พี่ตุกาลาด
ตู่กาลาดห้องเครื่องจะเก็บโดยพี่ตู่หมดเลยครับพี่ตู่คือพี่ตู่จะเป็นคนแนะนำว่าพี่ step นี้จะให้ดูว่าชอบไหมอย่างเงี้ยครับก็คือคุยกันก่อน
ครับ
พอแนะนำมาผมอ่ะโอเคพี่อันนี้ผมก็ชอบก็พี่เขาก็แนะนำอย่างเงี้ยครับก็ทำไปตามที่พี่เขาแนะนำครับ
เทอร์โบใหญ่นี่คือใช้งานจริงคือ
ใช่ใช้งานจริงครับ
ใช้งานจริงเลยนะครับ
header ก็
ให้ผมทาย
พี่โอ่ง
พี่โอ
<laughs> ใช่ครับใช่เลย
ใช่ไหม ผมเห็นสวยๆอย่างนี้คือผมต้องทายเลยว่าพี่โอ่งคงจะไม่มีใครที่แบบเทียบได้เนาะ
อ่าฮะ ครับ งานดัดทรายอ่าฮะ ใช่ครับ
สนองราคานี้เอาเรื่องอยู่
ก็ธรรมดาครับงานสวยงานฝีมือก็ต้องมีบ้างครับ
ระยะเวลาบอกให้เพื่อนๆรับฟังหน่อย
อันนี้เหรอฮะระยะเวลาผมรอ6 เดือนครับ
6 เดือนนะ
<laughs> ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงนานครับ
ใช่
แล้วทำไมถึงจอดนาน
เขาก็จะสื่อสารกับทางพี่โอแหละครับว่าคนวางโทโบกับคนวางเฮดมันต้องสอดคล้องกัน
ครับ
เพื่อให้ จุดลงตัว ถูกตำแหน่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ ผมเห็นมีใช้ของดีๆทั้งนั้นเลยครับสำหรับรถคันนี้ก็จะมี wastegate ไทเอา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มาไทท่อไทเทของเวสเกต
โอ้นี่ท่อ wastegate ยังเป็นไทเทเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เก็บงานรายละเอียดที่แบบ
อือฮึเก็บรายละเอียดครับครับผม
มันเลยแบบว่า ไม่มีของมา support
ใช่พี่ใช่ครับ
ไม่มีของตามท้องตลาดทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง
แล้วบวกกับเราไม่ชอบเหมือนใครด้วยแต่ก็สร้างสร้างสร้างประมาณนี้ครับพี่
สวยสวยสวยรายละเอียดผมเห็นรายละเอียดของคันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นจุดต่อหรือว่าจุดเชื่อมต่างๆรอยต่อต่างๆจะเก็บด้วยหัว
ครับ
fitting ทั้งหมด
ทั้งหมดครับทุกจุดพี่
เรียกได้ว่าคือเอามาทำทุกอย่างแล้วเพื่อการตอบสนอง
ใช่
ในอนาคตก็จะมีการเร็วๆนี้แหละควรจะมีการจูน
ใช่ครับรอขึ้น dyno ครับ
เพื่อให้รถมันสมบูรณ์หลังจากที่ไม่ได้ขับมาประมาณระยะเวลาสัก
ใช่ 3 ปีกว่า
3 ปีกว่าโอ้โหรายละเอียดผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะ สวยอะผมไม่ค่อยได้มีโอกาสที่ถ่ายไททันแล้วผมได้มาเจอเงี้ยไม่ว่าความอลังการของมันแล้วเป็นไอเดียที่แบบว่า แปลกไม่เหมือนใครชอบไม่เหมือนใครผมชอบผมว่าสวย นอกจากที่รอ header แล้วเนี่ยมีอะไรมั่งที่รอนานกว่านี้อีกไหม มีนานกว่า6 เดือนไหม
มีอู่สีผมแปลงหน้านี่แหละครับแล้วก็ทำสี ครับก็ หรือทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็ ประมาณ10 เดือนครับอู่สี
10 เดือนเกือบปีครับเอาโหสมชื่อกับความว่าสีแข้งช้า
ครับ <laughs> แต่ว่าออกมาก็โอเคไงพี่คุ้มอยู่อ่ะไหนๆก็รอเอาแต่ออกมางานสวยไงครับก็โอเคมันแปลกครับ
ถูกใจถูกใจ งานสวยครับ เราอยู่กันที่ต้นสเต็ปเทพครับก็ด้านหลังของเราครับก็พี่หินก็เช็คความพร้อมครับก่อนที่จะ ออกไปวิ่งคุยกันนั่งในรถชมบรรยากาศ ทุ่งนา เช็คความพร้อมก่อนที่เราจะเดินทางพร้อมไหมพี่หิน
พร้อมครับ
โอเคทุกคนรอรับโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่าไม่รู้เลยที่เราจะไปเนี่ย รถมีน้ำมันหรือเปล่า
ครับผม
เฮ้ยแอร์เย็นนะ
แอร์เย็นดิบาย
แอร์เย็นแอร์เย็นแต่รู้สึกว่าเพลงจะไม่พอนะ
ไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงไปไหนได้ไม่ไกลนะ
ไม่จ่ายน้ำมันน้อย
ไอพี่อันนี้คือรถใช้งานหรือรถสายโชว์นะ
มันเป็น เขาอยากจะเอาไว้โชว์ที่บ้านเขาอะไรเงี้ยพี่
พี่ก็บอกว่ารถคันนี้คือเราได้รับ step มาว่า งบประมาณมาก้อนหนึ่ง
ยังไงก็ได้ให้เขาจำรถตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยพี่
เสียงอะไรวะ เสียงหินมันดีด อย่าตกใจอย่าตกใจหินมันดีด
อ๋อเห็นมันดีจ้า
โอ้ย เบาเบาเบาผมกลัวลูกอ่อน
มันยังไม่เคยเหยียบรถลูกค้าเลยเนี่ย
ลูกอ่อนลูกอ่อนเรามานั่งคุยเป็นดูเป็น feeling แล้วกันนะครับอ่ะพี่ต้นเป็นคนดูแลของรถคันนี้เลย
ใช่ อ่า ครับ
เอากันร้อนๆอย่างนี้เลย โอ้โหบรรยากาศโคตรโต
ดูโน่นวัดถ้ำเสือพี่เป็นไง
อันไหนวัดถ้ำเสือโอ
นู่นไงพี่อ๋อ
้ อยู่ไกลริบๆนั่นเลยวัดถ้ำเสือ
คนกำลังมาเลย
คนกำลังมาเลยโอ้โหอ่ะขอดูหน่อย
ห้องเครื่องเหรอพี่ห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรเครื่องเขาก็โมเครื่องยนต์เงี้ยเขาก็ทำมาให้บ้างแล้วอะไรเงี้ยส่วน หน้าที่ของต้นเนี่ยก็คือจับตรงนู้นตรงนี้ไปชูโครเมียมมาพี่
ห้องเครื่องเดิมทีมาเป็นไงพี่ต้นพอจะนึกภาพมันออกมาหลังจากที่มันแบบว่าเฮ้ยมันสวยไปแล้วอะ
รถสไตล์บ้านๆอย่างเงี้ยพี่เหมือนว่ามีอินเตอร์นิเตอร์มาแล้วมีหม้อน้ำอยู่ข้างหน้าอะไร
ห้องเครื่องนี่คือเก็บสายไฟ
ใช่ครับ
อุดรูพร้อมกับทำสีไปเลย
อุดรูทำสีใช่ครับ
ถังอะไรถัง A
ทางเอครับพี่
โทโบตัวนี้เป็น F5
F5 ครับ
งี้เราก็พร้อม
เป็นฝ่ายหน้าเกตตี้พี่
หายากมันนี่พี่
ไม่ยากอะพี่เดี๋ยวนี้มีโอ้โหมีเยอะมากเลยพี่
มีเยอะมากแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น wastegate ของ PPRC
PPRC ครับ
อันนี้คุมบูทได้เยอะไหมครับ
คุมบูธได้50-60นะพี่
ตัวนี้ โอ้อันนี้ มันคือ wastegate กระป๋องนะ
ใช่เป็นเวกกระป๋องแต่เป็นงาน
แต่มันเป็น CNC
CNC พี่ทำเหมือนให้มันสวยงามไงพี่
เฮดก็เป็น
เคสสแตนเลสของ
งาน
PPRC เหมือนกันพี่
เดิมมาเลย นี่เลย เก็บรายละเอียดความสวยความงามสมัยเนี้ยมันต้องมี
อ่า
เปิดฝาโปรงมามันต้องว้าว
ใช่พี่
ได้ปะ ถือว่าพี่ต้นก็คือจัดรถได้สวยงามเหมือนกันนะครับงบประมาณ200,000 กว่าบาทถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ต้นได้ วัยรุ่นแถวนี้เขานิยมโบใหญ่กันแล้วพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเนี่ยช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับ
พี่ทำไมโบมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ว้าว ก็คันนี้มีโจทย์ก็ หลังถนน ไม่มีกติกาก็ใส่ให้มันใหญ่ๆไปเลย
แรงวะ
ก็ยัง ไม่ไปลองเท่าไหร่ไปลองด้วยกันไหมล่ะสักรอบ
ผมก็อยากรู้ feel เหมือนกันวะเอาดิมา โอ้ โอ้ โห เบาเบา เบาเบาเบา เบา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  เบาโอ้โห
เอ๊ะดับแล้ว ไม่หยุดหมุนเลยนะ
อันนี้เป็น ball bearing เหมือนเนี่ยพี่
ไม่ครับ
ไม่หรอโอ้ยทำไมมันลื่นแท้อะ
เทอร์โบ มันฝาหน้า AR 60แต่จะเป็นเทอร์โบทำมา
อ๋อ
ไม่ใช่ AR แท้
ถ้ามองจริงเขาก็เรียกว่าเทอร์โบยำ
ใช่
เทอร์โบที่แบบว่าทำมาทุกอย่างให้มัน balance กันหมดให้มันอยู่ในพวกที่ว่ารอบต้นได้ท้ายได้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
ไปเครื่องยนต์หน่อยว่าในรูปแบบของ boost 80เนี่ยเครื่องยนต์เป็นสเปคไหนละ
ตัวนี้ก็เป็น 3,100 ครับ
3,100การสูบ
MIX
MIX
ครับ
แล้วก็ลูกสูบมีการขยาย
ลูกสูบ100ใส่100
โอ้คือว่าชุดใหญ่แล้วนะ
ก็ชุดใหญ่อ่ะครับ
อันนี้คือถ้ามองจริงคือมันเป็น step รถแข่งแบบเนี้ยพี่พวกเครื่องยนต์เนี่ย
เก็บรถแข่งฝาวาล์วไทเทเนียมสปริง retainer ครบฝากิบลาดกระบัง
อุ้ยไปเรียกเขากิดแล้วบังไม่ได้แล้วเขาชื่อกิดหนองจอก
เอ้ย กินน้ำจอก
ดูที่ป่านี่กิดหนองจอกเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะในรูปแบบของเครื่องยนต์ขับเล่นกับ รถแข่งมันทิศทางมันเหมือนกันไหม
ไม่หนีนะจะหนีก็เรื่องกำลังอัดมากกว่า
อืมอืม
ผมไล่ถ้าเครื่องประกอบขึ้นใหม่ๆอ่ะเราก็จะทำลดกำลังอัดเพื่อเอาบูสต์
อืม
แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเล็กอ่ะกำลังอัดมันก็ต้องพอดีพอดี
อืม อ๋อแล้วก็เดินท่อไปงานดัดทรายหมดเลย
ใช่
เฮ้ยพี่แล้วเมื่อกี้เราซัดกันไปประมาณ3เกียร์พี่เกียร์อะไรมันถึงเอาอยู่
มันอยู่ที่เราเลือกใช้ครับคันนี้ขึ้น VGS
VGS
อัตราทดมันได้อะมันขับเล่นสบายกว่ารอบมันหยาบอ่ะมันจะแวดมันเป็นรอบไวอ่ะมันต้องต่อทิ้งต่อทิ้งอะไรเงี้ย
อ๋อมันจะอ๋อมันต้องต่อทิ้งต่อทิ้ง
เปลืองมันหยาบ
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเราขับใช้งานจริงๆเกียร์เราสูง เราก็สามารถถอยคันเร่งได้นึกออกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราเป็น
อ่าอ่าอ่า
VG 30เนี่ยเราก็ต้องถอนเกียร์ไม่งั้นแม่งก็จะ กระตุกเพราะเฟืองมันหยาบ
เรียกว่าอะไร diameter ของเฟืองเหรอมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือน
ใช่อัตราทดมันนั่น ใช่ถ้าอย่างเป็น VGS เนี่ยมันก็นุ่มนวลเกียร์มันละเอียดกว่า
ก็คือเกียร์เนี่ยมันไม่ใช่เกียร์ซิ่งมันเป็นเกียร์ติดรถเดิมๆของทางอีซูซุ
ใช่มันดีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วระบบคลัตช์
ครับ
boost ขนาดนี้เลือกใช้คลัตช์อะไรพี่
คันนี้ใช้
OMC นะครับแล้วก็พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเกียร์ไปแล้วคือถ้ารถขับเล่นหรือว่ารถใช้งาน เนี่ยคือต้องบอกรถหลังถนนอย่างแท้จริงเลย
ครับแท้จริงเล่นมันเล้า
ขอฟังเสียงร้อนได้ปะขอแบบบุ้ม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 ไปอย่างวะจ้าไปอย่างวะพี่
ได้ครับ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว